โอ้ไปแล้วนะคะ เออ
เดี๋ยวอ่ะ
เสียว กินอะไรดีคะ ดีไซน์คิดทีวี โอ้โหรถเท่มากค่ะดีไซน์ โหไปไหนคะเนี่ย ดีไซน์จะไปไหนคะขับรถไปไหนคะ ไปกินขนมเหรอคะไปซื้อขนมเหรอคะ ไปเลย ไปรอขึ้นลิฟต์นะคะ เราจะไปกินขนมชั้นบนกันนะคะแต่ว่าเราขึ้นบันไดเลื่อนไม่ได้นะเราต้องขึ้นลิฟต์อย่างเดียวเท่านั้นนะคะค่ะไปชั้นไหนชั้น2อะคะ รอลิฟต์นะคะ โอ้โหเท่อะ <laughs> เท่จัง ชอบไหมคะ <laughs> อยากนั่งมานานแล้วใช่ไหม
อยากนั่งมานาน
อยากนั่งมานานแล้วใช่ไหมคะ ลิฟต์มาแล้ว เดี๋ยวเราไปที่หลังดีกว่า ไปก่อนเลยค่ะ <laughs> เรารอไปอันทีหลังดีกว่าค่ะ เพราะว่าของเราก็จะเต็มลิฟต์แล้วนะคะ เรามารอลิฟต์ตัวนี้แทน ขึ้นเราขึ้น มาแล้วลิฟต์มาแล้วลิฟต์มาแล้ว เป็นลิฟต์แก้วด้วยนะคะมายัง อ้าวยังนะคะ
น่าจะมาแล้ว
ใกล้แล้วเหรอคะ เฮ้ยมาแล้วเหรอ ขึ้นได้ไหมเนี่ยมีคนเยอะไหมเนี่ย อ้าวเลยไปแล้ว <laughs> ต้องรออีกรอบหนึ่งลิฟต์ลงไปแล้ว รออีกรอบหนึ่งนะคะ อ๋อค่ะเข้าไปเลยลูก โอ้โหคู่กันเลยนะคะ ไปแล้วโหรอบนี้จองลิฟต์เลยนะคะ
ใช่
โอ้ลิฟต์แก้วด้วยใช่ไหมคะดีไซน์ โอ้ไปแล้วนะคะ
เสียวอ่ะ
เสียว โอ้ ถึงแล้วไปหาขนมกินกัน ใส่ออกก่อนเลย กินอะไรดีคะ ไหนคะแลกเหรียญแล้วเหรอคะ ไปลุย ฮัลโหล ดีไซน์ <laughs> แม่ขึ้นด้วย โหทำไมมีปุ่มอะไรเยอะแยะไปหมดเลยคะ ดีไซน์นี้อะไรเอ่ย
กดเวลา
โอ้โห ขี่มอเตอร์ไซค์เหรอคะ โอ้ซิ่งมากเลยนะ
หยอดให้หน่อยหนึ่งเหรียญ
1 เหรียญ
หยอดให้หน่อย แม่แม่แม่
มาแล้ว โอ้โห มินิมอเตอร์ ไป โอ้อย่าให้ชน อย่าให้ชน ตรงทางไหม ตรงทางไหม จะโยนโบลิ่งเหรอคะ นี่หยอดตรงนี้ค่ะลูกนี่ กดยัง อ๋อ รอ มาแล้ว ไปเลย โดนไหม ไม่โดน เอาใหม่ค่ะ มาแล้วค่ะ เร็ว ตรงกลาง เอาตรงกลาง ตรงกลาง โอ้ย เหลือ3ต่อไป ต่อไป เอากลาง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 อย่างนั้นแหละ เย้ เย้ มาแล้วค่ะ โอ้เหลือ3อันอีกแล้วนะ ต้อง3อันนั้นออกให้หมดนะ ลงให้ได้ เอาให้ตรงให้ตรง โดนไหมว้าวเหลืออันหนึ่ง <laughs> อันนี้สิยากเหลืออันเดียวที่สิยากอ่ะ ตรงกลางสุด สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วไปเลยโหล้างท่อ <laughs> ล้างท่อเลยอ่ะ อ่ะเหลืออีกหนึ่งโอกาสนะคะสุดท้ายแล้วนะคะ อ้าวล้างท่ออีกแล้ว <laughs> เงี้ยว เงี้ยวหมดเวลาแล้วไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องดีไซน์ด้วยนะคะ